อิโมจิกัน อย่างแรกคือ โกโก้ปั่น
อย่างแรกคือ โอ้
นี่อันนี้ก่อนนี่ก่อน
อย่างแรกอันนี้
คือ อัง
โอ้อันที่กินเรียกอะไรครับ
อย่างแรก
ของที่พี่เตอร์กินเรียกขนมปังเนยอะไรนะ
บอก
อ๋อไม่บอกเหรอคะโอ้ยไม่บอก เขาไม่บอกอ๋ออ๋อ ห้ามบอกห้ามบอกแล้วอันที่น้องเธอกินบอกได้ไหมลูก
อย่างแรก
ห้ามบอกโอ้โหเพื่อน
ว่าเคยรู้จักเขามีบอก
ๆอะไรนะเขาไม่บอกอ๋อให้ดูเองอะเหรอว่ากินอะไรอะเหรอ แม่ต้องซูมละ กินอันนี้
มานะ
แล้วก็กินอันนี้
น้ำมัน
อันนั้นนมร้อนเดี๋ยวระวังร้อนลูกอุ่นๆแล้วอ่ะพี่เตอร์จับให้น้องหน่อยเดี๋ยวหก อันนี้บอกได้ไหมที่จะกินอันเนี้ย อุ่นๆอุ่นๆโอเค บอกเพื่อนๆก่อน bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
ยัง
อ๋อยัง
ยัง
เอาให้ครบนะดึงออกมาให้หน่อยดิมันติดกัน
อ้าวดึงเองดิเป็นคนถ่ายอยู่ เอาอันใหม่ดีเอาอันใหม่
นะไปเอามา
ช่วยกันสองคนจีโทแม่ถ่ายอยู่ เอายัง แล้วบอกท่านผู้ชมตอนไหนอะว่ากินอะไรอะ
กินมากกิน
ร้อน
อุ่นเขาไม่เรียกร้อนเขาเรียกอุ่น
กัน
พี่เตอร์เราบอกตอนไหนว่ากินอะไร จะบอกปะอันเนี้ยคลิปนี้บอกปะ
ห้ามบอก
เฮ้ยเสื้อพี่เตอร์กระดาษช่วยวันเร็ว อ่ะ ตากล้องส่งให้โอ้แต่แล้ว โอเคแล้วไงต่อลูกเรากินแล้วเราก็ถ่ายอย่างเงี้ยเหรอ แล้วเราต้องทำไงต่อ
บายบายเพื่อนๆก่อน
อ่ะ
บ๊ายบาย
แล้วเจอกัน
เดี๋ยวเจอกัน
คลิปหน้า
หยุดแต่ว่าเขาไม่
แต่รักคุณปิ่งนะมา
มาเดี๋ยวก่อนเขาไม่มี คลิปหน้า
อ๋อเหรอ
มาวางไป
โอเคโอเค